สวัสดีค่ะวันนี้เพจอีจันอยู่กับทนายสงกานต์ อัจฉริยะทรัพย์นะคะทนายที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ค่ะได้ช่วยในหลายๆคดีนะคะล่าสุดก็คือช่วยในคดีน้องจูนค่ะจากน้องจูนที่ถูกสามีทำร้ายนะคะทุบหน้าจนเสียโฉมแล้วก็ คดีไม่คืบหน้ากว่า9เดือนค่ะพอมาถึงมือพี่สงกานต์เนี่ยไม่ถึง3วันเท่านั้นนะคะคดีก็คืบหน้าแบบก้าวกระโดดแล้วก็จนสามารถออกหมายจับอดีตสามีที่ทุบหน้าน้องจูนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เป็นเจ้าหญิงนิทราถึง3เดือนวันนี้เราจะมาพูดเปิดใจกับพี่สงกานต์ถึงเคสนี้ถึงที่มาที่ไปกันค่ะพี่สงกานต์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้จะมาคุยกับพี่สงกานต์ในคดีของน้องจูนค่ะพี่ว่า
ครับ น้องจูน
คดีที่ถูกฟีดมา9เดือนเต็มนะคะจนมาถึงมือพี่เนี่ยคดีก็ก้าวกระโดดจนสามารถออกหมายจับอดีตสามีได้พี่เริ่มเล่าคดีนี้ว่าเขามาร้องเรียนพี่ยังไงคะ
ครับ คือเอาจริงๆเลยนะเมื่อวันเสาร์ที่18มีนาคม2560เวลาประมาณสักช่วง11โมงตัวน้องจูนเนี่ยกับคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆอีกประมาณ4คนเดินกระย่องกระแย่งมาเราที่สถานีโทรทัศน์ขออนุญาตเอ่ยนามอมรินทร์ทีวีช่อง34ขณะนั้นเราเตรียมบันทึกรายการคลายทุกข์ชาวบ้านเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินกระย่องกระแย่งเหมือนซอมบี้น้องจูนเดินเนี่ยปกติคนเดินทั่วไปจะต้องเดินมีกริยาอ่อน ตามสภาพแต่น้องจูนเดินตัวแข็งมือบิดไปบิดมาแล้วลักษณะใบหน้าผิดรูป เราถามว่ามาเรื่องอะไรและเขาก็บอกตัวแม่บอกว่าเขาก็ร้องไห้เขาบอกอยากให้เราช่วยเรื่องคดีเขาบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยถูก สามี ซึ่งเป็นนายทหารที่ค่ายแห่งหนึ่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขณะนั้นยังไม่บอกว่าเป็นค่ายอะไรเขาก็บอกว่าถูกทำร้ายถึงขั้นเนี่ย สาหัสแล้วก็น่าจะมีเจตนาอื่นหรือไม่อย่างไร เมื่อเราสอบถามดูแล้วเนี่ยเหตุเกิดตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2559 คือเมื่อปีที่แล้วนับจนถึงวันที่เขามาร้องเนี่ยเกือบ9เดือนเต็ม เราถามว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรเขาบอกว่า พนักงานสอบสวนบอกให้รอเขามาบอกให้รอเนี่ยต้องบอกว่าคนที่เป็นผู้เสียหายหรือเป็นญาติมันเจ็บปวดเหลือเกินว่าทำไมไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาให้กับตัวของ ผู้เสียหายได้ทราบ
ทั้งที่รู้ตัวคนร้ายอยู่แล้ว
ก็รู้ตัวอยู่แล้วเนื่องจากว่าในคดีนี้ต้องบอกตรงไปตรงมาว่า เขาถูกทำร้ายในคืนวันที่ 20 กรกฎาคม 2559 เวลากลางคืน ตัวน้องจูนเนี่ยอยู่ในสภาพนอนจมกองเลือดนะครับแล้วก็ดังสภาพนี้นะครับ ต้องบอกว่านอนโครงหน้านี่นะครับถูกทุบหมดแล้วก็ปากเบี้ยว ความเป็นจริงแล้วเลือดจะเต็มหน้านี้ คนที่พบคนแรกคือดาบกฤษต้องขอขอบคุณ เขาเป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจที่จะไปตรวจใน ซอยเปลี่ยวแห่งนั้นคือจะมีบ้านของฝรั่งอยู่3หลังห่างจากถนนสายหลักเนี่ยเข้าไปประมาณเกือบ20 กิโล เขาเห็นรถคันหนึ่งเปิดจอดอยู่เปิดประตูเขาก็ใช้ไฟส่องปรากฏว่าพบร่างหญิงคนหนึ่งนอนไม่ได้สติเลือดจมกองหน้า และ มีมดเริ่มไต่แล้ว เขาจึงแรกจะโทรแจ้งมูลนิธิไปเนี่ยไปเห็นสภาพแล้วต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณมูลนิธิในพื้นที่จริงๆที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เห็นสภาพเขาบอกว่า นึกว่าตายเสียแล้ว ลมหายใจแผ่วเบา ส่งไปยังโรงพยาบาลที่ปราณบุรี โรงพยาบาลปราณบุรีก็ต้องบอกว่าความรอดนั้นมีแค่เพียง 1%
ณวันนั้นนะคะ
ณวันนั้นนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย ต้องขอบคุณทางมูลนิธิ ที่ในพื้นที่ขอบคุณตำรวจที่แชร์ภาพนี้ที่นี้นะครับกับบัตรประจำตัวน้องเนี่ย ในโซเชียล
อือฮึ
เพื่อตามหา
ว่าเป็นใคร
ว่าเป็นใครนะครับตามหา
เพราะสภาพนี้ดูไม่รู้เลยนะคะ
ดูไม่รู้ใคร
ค่ะ
และบัตรมันปรากฏแต่เพียงว่าเป็นบัตรพนักงานราชการของค่ายธนรัฐ โซเชียลแชร์กันมากมาย และเป็นความโชคดีของน้องจูนคือว่ามีเพื่อนในค่ายเนี่ย สงสัยและโทรหาแม่น้องจูนบอกว่าให้ไปดูซิว่าใช่น้องจูนหรือไม่
เพราะตอนนั้นน้องจูนหายออกไปจากบ้าน
หายไปจากบ้านครับแล้วก็เป็นเวลากลางคืนแล้วแล้วก็ทางคุณแม่ก็บอกว่า ก็ไปดูที่โรงพยาบาลคุณแม่พอเห็นสภาพที่น้องเขาอาการหายใจเหลือ 1% คุยกับหมอ เขาเป็นลมเลยครับเพราะ 1% เนี่ย ก็คือว่ายังไงโอกาสรอดไม่มี คุณ
โดนอะไรบ้างอะคะที่หมอ
เบื้องต้นที่คุณหมอเขาเอ็กซเรย์นะเขาบอกว่าตรงโค้งหน้าเนี่ยนะครับถูกทุบด้วยของแข็ง กระดูกโค้งหน้าเละหมดเลยแล้วก็เบ้าตายุบตาดำยุบก็คือตอนนั้นคือเลือดหมด ฟันก็หักหมอใช้ทิ้วเจาะท่อตรงคอแล้วก็ ให้อาหารทางต้นลมออกซิเจนทั้งหมดทุกทั้งปาก ปรากฏว่าขณะนั้นเขา บอกเขาเสียใจที่สุดเพราะน้องจูนเนี่ยคือความหวังในชีวิตของคุณแม่และก็ตัวน้องชายอีกหนึ่งคน เราต้องบอกว่าถ้าใคร มีน้องมีพี่มีลูกเป็นผู้หญิง ถูกกระทำอย่างนี้เราเชื่อว่า คงอยู่เฉยไม่ได้แน่คงไม่ปล่อยให้ใครมาทำกับลูกเราแบบนี้ เราก็มีลูกสาวใครมาทำกับเรานี้เราเชื่อครับว่าคนดูทั้งประเทศถ้าถูกกระทำแบบนี้ ไม่มีใครที่จะยอม แม่เขาพยายามอธิษฐานจุดธูปบนบานศาลกล่าวบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้ช่วยยื้อชีวิตลูกเขาได้มากที่สุด เชื่อไหมครับว่าด้วยความเป็นแม่ ต้องมาดูลูกมาเช็ดอุจจาระปัสสาวะที่ไม่รู้ตัวเป็นเวลาเกือบ3 เดือนเต็มๆและเป็นความโชคดีที่น้องจูนเนี่ยมีผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นนายทหารพระธรรมนูญนะครับและผู้ใหญ่หลายท่าน พันเอกพันโทและเพื่อนๆมาเฝ้าหน้าห้องตลอดเวลาที่นอนโรงพยาบาล ต้องบอกว่าหลังจากย้ายจากโรงพยาบาลปราณบุรีไปอยู่โรงพยาบาลหัวหินเนี่ยทุกคนดูแลน้องจูนดีมาก
ปาฏิหาริย์เกิด
ปาฏิหาริย์เกิดก็คือขณะนั้นประมาณเกือบ3 เดือนน้องเขาเริ่มกระดิกนิ้วเขาดีใจมากครับหลังจากนั้นแล้วเขาก็เอากลับมาที่บ้านอยู่ในค่าย โรงพยาบาลค่ายธนรัตน์
ณตอนนั้นยังไม่รู้ใครทำร้ายอะไรเพราะน้องจูนยังให้รายละเอียดไม่ได้
ก็คือ ให้อะไรเนี่ยกระทั่งได้สติแล้วก็นายทหารพระมนูญกับคุณแม่และนายทหารพาไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน
ช่วง
สถานีตำรวจโรงพัก300 ยอดครับ
พอ3 เดือนก็คือสามารถพูดคุยรู้เรื่องเลยไหมคะ
ก็คือพอพูดเล่าความลำลึกต่างๆก็คือพอเล่าเริ่มได้ว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงวินาทีสุดท้ายเขาก็เล่าให้คุณแม่ฟังว่าได้ออกไปกับ
เล่าเหตุการณ์ได้ละ
แฟนซึ่งเป็นนายทหารยศร้อยตรี และมีการ
ซึ่งแต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมายยังคะ
จดทะเบียนสมรสถูกต้อง
ค่ะ
เขาบอกว่าถูกชกครั้งแรก2 ทีและต่อมามีวัตถุแข็งๆจำได้ว่ามีสีขาวกระแทกใบหน้าด้านซ้ายขณะขับนั่งจอดอยู่นั่งคุยกัน แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้สติสัมปชัญญะอีกต่อไป แล้วเราถามว่าเกิดเขาก็ร้องแล้วก็มีการด่าว่าก็ปกติคนถูกทำร้ายก็ต้องหาทางเอาตัวรอด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรอยบาดแผลที่เกิดขึ้นที่รับกระทบกระเทือนจิตใจรอยลากลงจากรถลงสู่พื้นตามตัวของน้องจูนต้องบอกว่ามีบาดแผลเรื่องถูก หนามเกี่ยวและเลือดกระเซ็นถูกฝาผนังเป็นจำนวนมาก
ในที่เกิดเหตุนะคะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ฮะที่เกิดเหตุต้องบอกภาพเนี่ยเป็นที่สยดสยอง
ของคนที่พบในวันนั้น
ถูกครับและสิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้น้องจูนเนี่ยเขามีการดามเหล็กโครงหน้า แล้วก็ผ่าตัดที่โครงหน้าเนี่ยถึง2 ครั้งแล้วแล้วก็ตรงบริเวณตา ถามว่าความเป็นแม่เจ็บปวดนะลูกสาวถูกกระทำแบบนี้
ค่ะ
เราเป็นพ่อเราก็เจ็บปวดเราเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขณะนี้ ก็ต้องเจ็บปวดและเป็นการกระทำโดยเฉพาะนายทหารซึ่งเป็นคนคนเดียวที่ทำให้กองทัพเนี่ยเราเชื่อว่าขณะนี้กองทัพบกกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ ต้องบอกกับท่านผู้ชมณขณะนี้นะครับเป็นการกระทำของบุคคลคนเดียว ไม่เกี่ยวกับกองทัพแต่เราเรียกร้องให้กองทัพมาจัดการ
น้องจูนก็ให้รายละเอียดได้ว่าวันนั้นแฟนทำร้ายก็ไปแจ้งความก็พากันไปแจ้งความ
ถูกว่าแจ้งความ ครั้งแรกก็มีนายทหารธรรมนูญคุณแม่และเพื่อนๆก็ไปให้กำลังใจกับน้อง
อ่าฮะ ค่ะ
ขั้นต่อมาสักระยะหนึ่งนะครับก็มีการตัวของผู้ต้องหาก็มีการโทรมาในลักษณะพูดให้น้องเขากลัว เอาไปให้การใหม่ ให้การใหม่เนี่ยจะเห็นว่ามีการแตกต่างจากครั้งแรก ในครั้งแรกจะมีระบุชัดเจนว่ามีเรื่องราวเป็นมาอย่างไร
ค่ะ
ครั้งหลังเนี่ยแตกต่างกัน
เรื่องของอาวุธที่ใช้
ครับและต้องบอกก็ต้องชื่นชมผู้บังคับบัญชา ของตัวของผู้ต้องหาที่นำอาวุธปืนไม่มีทะเบียนเก็บไว้ในขณะหลังจากเกิดเหตุแล้วก็เก็บไว้โดยตลอด แต่ขณะนั้นที่มาร้องเราเนี่ย เรายังไม่ทราบว่ามีอาวุธปืน จนกระทั่งเห็นว่าเขาบอกว่าผ่านมาแจ้งความครั้งที่2เมื่อวันที่4มีนาคม2560ปรากฏว่าก็ยังไม่มีคืบหน้าหัวใจแม่จะสลายเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีคืบหน้าความหวังไม่มีไงเขาถึงมาหาเราเราบอกว่าถ้าเกิด วันนั้นสิ่งที่เราตกใจก็คือบอกว่าถ้าเราปฏิเสธ เราจะทำให้สองแม่ลูกนี้เขาคิดสั้นเขาบอกเขาจะกระโดดตึกตายบอกทำทำไมบอกว่า ไม่มีทางออกบอกก็ไปร้องอื่นก็บอกเขามุ่งหวังเดินทางมาจากที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาจากนายทหารพระธรรมนูญแนะนำมาบอกให้หาทนายสงกรานต์ให้ได้เขาเชื่อว่าเราจะช่วยเขาได้เราได้ฟังคำนี้แล้วและเห็นความตั้งใจแล้วว่าเราไงปฏิเสธไม่ได้เราก็มีลูก และถ้าถูกกระทำแบบนี้ วันนี้อาจจะไม่เป็นเช่นนี้ใครจะไปยอมผมเชื่อเลยครับว่าคนดูทั้งประเทศไม่มีใครยอมหรอกครับ
แล้วทำไมมันถึงถูกฟีดไปโอเคพอตื่นขึ้นมาเนาะ3 เดือนต่อมาเนี่ยตื่นมาให้รายละเอียดได้ทุกอย่างผู้ชายถูกเชิญมาให้ปากคำหรืออะไรไหมคะหรือไม่เคยมา
คือขณะนั้นเราบอกว่าเรายังไม่ทราบอะไรเลย
อ่า
เรารู้แต่ว่าที่คุณแม่เข้าใจว่า น้องเขาเข้าใจว่ามันไม่มีความคืบหน้า
อืม
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา เราก็เลยเกิดความสงสัยเราเห็นภาพที่มันเกิดมันฉกาจฉกรรจ์แล้วก็เป็นอุกอาจแต่ปรากฏว่าไม่มีความคืบหน้าเรารีบประมวลเรื่องเร็วที่สุด
มันชัดเจนใช่ อืม
เราบันทึกเทปวันเสาร์ที่18มีนา วันที่20มีนาเราเข้าไปพบท่านพลตำรวจเอกศิวรารังสีพามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านดูแล้ว จากเอกสารหลักฐาน ท่านสั่งการครับด้วยความเฉียบขาดและตรงของท่านตรงไปตรงมาสั่งการตรวจสอบจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7กองบัญชาการในส่วนของที่เกี่ยวข้องในเรื่องคดีนี้ก็คือกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้กำกับโรงพัก300ยอดพนักงานสอบสวนในคดีนี้ต้องมาถึงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใน3ชั่วโมง
วันนั้นเลย
ต้องวันนั้นทันทีทันใด
เรียกเจ้าของคดีมาเลย
มาเอาสำนวนมาทั้งหมด
อืม
ท่านตรวจสำนวนเลยครับต้องบอกว่าท่านรองศิวราท่านเป็นนายตำรวจตัวอย่างต้องชื่นชมท่านด้วยความเฉียบขาด
ดูเองเลยเหรอคะ
เพราะเห็นว่า มันเป็นความทุกข์อกทุกข์ใจของความเป็นแม่ น้องจูนคือคนเราเกิดเหตุแบบนี้ ความกุ้มอกกุ้มใจย่อมเกิดขึ้นเขาก็เลยมาหาเราเราก็ต้องนำความสิ่งที่เกิดขึ้นนำเรียนท่านท่านก็เห็นความทุกข์ร้อนท่านเลยอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเป็นความโชคดีครับทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ได้มอบหมายให้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบท่านมาเองผู้กำกับโรงพักมาเองพนักงานสอบสวนมาเองท่านก็ดูสำนวน ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็มีการสั่งการ ก็ต้องชื่นชมท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับท่านพลตำรวจโทสุริชัยวงศ์ปิ่น ท่านเซ็นคำสั่งตั้งกรรมการสอบวินัยอย่างร้ายแรงกับพนักงานสอบสวนคดีนี้นะครับลงคำสั่งทันที นะครับแล้วก็ให้พนักงานสอบสวนในคดีนี้ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงต่อคณะกรรมการการสอบสวน ต้องบอกคดีนี้หลังจากวันนั้นแล้ว หลังจากที่มีการเรียกพนักงานสอบสวนมาแล้วสอบถามผู้บังคับบัญชาแล้ว
ค่ะ
ก็มีการสอบปากคำน้องจูน มีการสอบปากคำมารดาน้องจูน เชิญแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับมาด้วย ก็ปรากฏว่าความคืบหน้า ทำให้แม่น้องจูน ตัวน้องจูนรู้สึกมันเหมือนการเยียวยาจิตใจ สิ่งที่เขาเก็บกดมาโดยตลอดเวลา 9 เดือน มันคลายทุกข์ทันที คำว่าคลายทุกข์เนี่ยคือเขารู้สึกว่าเขาเริ่มเกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมแล้ว
เริ่มมีความหวังเข้าสู่กระบวนการแล้วจริงๆอะนะคะ
ความหวังแล้วถูกครับ ต้องบอกว่าต้องชื่นชมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ท่านทราบทั้งหมด ท่านตรงไปตรงมา คือผิดก็คือผิด เรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าตัวผู้ต้องหาจะเป็นผู้ใดถ้ากระทำความผิดต่อกฎหมาย ก็ต้องดำเนินคดีถึงที่สุด นะครับ ดังนั้นเมื่อได้ประมวลเรื่อง ก็ต้องชื่นชมครับทางผู้การจังหวัดประจวบและหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่มีการเปลี่ยนใหม่ ก็รีบสรุปสำนวนไปเสนอศาล ทหาร เพื่อออกพิจารณาออกหมายจับ คือศาล ทหารมณฑลทหารบกที่ 15 จังหวัดเพชรบุรี ประกอบกับว่าตัวของผู้ต้องหารายนี้เป็นนายทหาร มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ค่ะ
ศาลท่านก็ให้ออกหมายเรียกมาก่อน ให้มาพบ จนกระทั่งมีการนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย มามอบตัวที่โรงพักปรานบุรีครับ ก็ต้องบอกครับว่า ก็คือเป็นเรื่องของการประสานด้วยความรวดเร็วระหว่างทางทหารกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ทำให้คดีต่างๆได้ เป็นไปตามกฎหมายอย่างรวดเร็ว กระทั่งต่อมาหลังจากตัวผู้ต้องหารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว มีการนำตัวไปฝากขัง แล้วก็ศาลก็ตีในวงเงินประมาณ 400,000 บาท ตัวผู้ต้องหาก็ประกันตัวไป คราวนี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้ว ครั้นต่อมาเพื่อกลับไปทบทวน และคุณแม่ก็ได้เกิดความเคลือบแคลงใจว่าเอ๊ะมีอาวุธหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อวานนี้เราเลยนำความทั้งหมด ที่คุณแม่ยังไม่ได้จดแจ้งต่อพนักงานสอบสวน
อันยังไม่เคยคือที่พี่เล่าว่าครั้งที่สองที่ไปแจ้งความเพิ่มอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงสำนวน
ครับ ก็คือเราเห็นว่าคุณแม่บอกว่ามันน่าจะขาดหายไปบางประการ แล้วก็คุณแม่เมื่อทบทวนว่าเอ๊ะมันมีอาวุธปืนอยู่หรือไม่ ปรากฏว่าเราก็นำความไปนำเรียนท่านพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพราหมณ์กุลเมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปนำความที่คับข้องใจของคุณแม่ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เป็นความโชคดีครับ เราได้นำเรียนท่านและเผอิญท่านเสร็จภารกิจจากการกวาดล้างเรื่องของผู้มีอิทธิพล นะครับ ที่ท่านลงไปตรวจค้นที่จังหวัดอุทัยธานีท่านกลับมา ท่านเมตตาแก่ผู้ที่ทุกข์จริงๆนะครับ แล้วก็ทุกรายด้วยไม่ใช่แค่เคสนี้นะครับ ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากองพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็ทางผู้แทนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 แล้วก็ในส่วนของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็มากันนะครับ ก็มีการ ตรวจดีเอ็นเอน้องขูดที่กระพุ้งแก้มแล้วก็เอาอาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียน มาให้น้องจูนดูและยืนยันว่าใช่หรือไม่ ที่เคยเห็นกับตัวผู้ต้องหาน้องจูนก็ชี้ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่เมื่อเห็นชี้ยืนยันแล้วเนี่ยความมันก็ปรากฏขึ้นแล้วว่าเป็นมาอย่างไรเราก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรปรากฏว่ามีการสอบปากคำต่างๆสิ่งต่างที่เกิดขึ้นมันก็ปรากฏชัดว่ามันเกี่ยวพันใครบ้าง ขณะนี้ต้องบอกว่าคดีน้องจูนเนี่ย เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เป็นที่ค่อนข้างที่สมบูรณ์และวันนี้ทราบว่าทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เอาน้องจูนและแม่เนี่ยไปดำเนินการในเรื่องของการพิมพ์ลายนิ้วมือ ทั้งหมดครับคดีนี้ต้องบอกว่ารวดเร็ว ดังนั้นฝากประชาชนทุกคนเลยนะครับหากท่านมีเรื่องเดือดร้อนใจประการหนึ่งประการใดท่านอย่าเก็บเอาไว้ครับท่านสามารถจดแจ้งกับบุคคลที่ท่านไว้วางใจ หรือร้องสื่อมวลชนแล้วก็ร้องผู้บัญชาของหน่วยงานนั้นๆก่อนอย่าไปยอมจำนนอย่าไปยอมแพ้ ถ้าเรายอมแพ้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำร้ายจิตใจเราเองนะครับนี่คือเป็นอุทาหรณ์ให้บอกกับประชาชน นะครับ
9 เดือน ที่คดีถูกฟีดเนาะกับ3 วันที่อยู่ในมือพี่และอยู่ในรองในมือของรองผบ.ตร.ทุกอย่าง
ครับ ครับ
ทำทุกอย่างเหมือนกันนะคะแต่ว่า 3 วันกับ9
ครับ
เดือนทำไมมันถึงได้แตกต่างกันขนาดนั้นคะ
คือต้องบอกว่าเราประมวลเรื่อง ที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เขาเล่าต่อข้อเท็จจริงให้เราฟัง เราเลยประมวลเรื่องว่าควรในทางในคดีนี้จะเป็นเช่นไรต้องบอกว่าประชาชนทั่วไปเขาไม่รู้กฎหมายเขาไม่รู้ว่าช่องทางจะร้องเรียนอย่างไร ดังนั้นเมื่อท่านไม่รู้ท่านจะเก็บความไว้ในใจ นะครับอย่างน้อยเนี่ยสื่อมวลชน จะช่วยท่านได้ในเรื่องของการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือในเรื่องของการร้องผู้กำกับการตามลำดับชั้นต้องบอกว่าครับว่างานของการบริหารงานราชการเนี่ย มันมีระดับย่อยระดับภาคระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราบางทีเรื่องบางเรื่องถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ความเป็นธรรม เราทำตามขั้นตอนเถอะครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าความเป็นธรรมเกิดขึ้นแน่นอนครับ
งั้นแสดงว่าช่วง6 เดือนหลังจากที่น้องจูนฟื้นขึ้นมาเนี่ยค่ะ ในส่วนของการทำงานของพนักงานสอบสวนในเบื้องต้นเนี่ยค่ะยังไม่ได้มีการเชิญตัวผู้ต้องหาคือเรารู้ตัวผู้ต้องหาอยู่แล้วค่ะในมุมมองที่พี่คิดว่าล่าช้าไหม6
ครับ คือต้องบอกว่าหนึ่งเป็นเรื่องของการทำงานของพนักงานสอบสวนแล้วก็เป็นดุลพินิจส่วนในเรื่องของผลว่าพนักงานสอบสวนจะผิดหรือไม่ผิดประการหนึ่งประการใดก็เป็นเรื่องของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ซึ่งได้ตั้งกรรมการสอบสวนว่าไปตามระเบียบแต่สิ่งขณะนี้ต้องบอกว่าแม่น้องจูนกับน้องจูนเขารู้สึกสบายใจและเขากลับที่พักด้วยสวัสดิภาพแล้วและต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางค่ายธนรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และทางผู้บัญชาการท่านให้ความ
เดือนกับการไม่ออกหมายจับ ตรวจสอบกันไป ค่ะ
สนใจแล้วก็ท่านเป็นห่วงเป็นใยเกิดที่เกิดขึ้นกับน้องจูนครับ
มีการเห็นพี่พาไปขอคุ้มครองพยานตอนนี้เป็นยังไงคะ
ก็คือต้องบอกว่าในเรื่องของมาตรการคุ้มครองพยานเราก็ได้ยื่น ต่อทางกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ในเรื่องของการเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้เสียหายในคดีอาญานั้นเราก็ยื่นต่อท่านรองธวัชชัยไทยเขียวแล้วก็ทางกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเนี่ยก็มารับเรื่องไปคราวนี้อยู่ระหว่างพิจารณาว่าทางกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเนี่ยเขาจะพิจารณาช่วยเหลือเรื่องของหนึ่งเงินค่ารักษาพยาบาลสองก็คือเงินที่ขาดประโยชน์คือทำให้ต้องจูนขาดรายได้เนี่ยว่าจะช่วยเหลืออย่างไรเราเชื่อว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าการช่วยเหลือต่างๆของน้องจูนของหน่วยงานของรัฐจะเข้ามาทั้งนี้นั้นแม้กระทั่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะครับเราอยากจะฝากให้มาดูแลในช่วยเหลืออะไรบ้าง นอกจากนี้แล้วสิ่งที่เราอยากฝากสุดก็คือโรงพยาบาล เอกชนหรือรัฐที่มีความรู้ความสามารถด้านศัลยกรรม ท่านช่วยนะครับเคสน้องจูนหรือเคสอื่นๆที่เสียหายจากทางการแพทย์เนี่ยท่านช่วยนะเป็นกุศลมหาศาลครับทำให้เขาเนี่ยได้มีสภาพหน้าใกล้เคียงดังเดิมเราบอกว่าเราเจอในเคสลักษณะนี้มาหลายเคสนะฮะก็คือเคสน้องจูนหรือเคสของน้องเปิ้ลก็ตามก็คือการผ่าตัดของคุณหมอเนี่ยบางทีผิดพลาดเราอยากให้โรงพยาบาลต่างๆที่มีเอกชนก็ดี ท่านมาเสียสละช่วยแบบนี้สังคมเถอะครับและสังคมก็จะกลับคืนสู่โรงพยาบาลเอกชนทั้งหลายครับ
ของน้องจูนก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่ไม่ยอมแพ้เนาะวันนั้นที่ถ้าพี่ไม่เลือกช่วยเขาก็คง
ครับ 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 ก็คง
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เราคงจะเสียใจขึ้นเพราะเขามุ่งหวังว่าเราเนี่ยตรงไปตรงมาและชัดเจนสิ่งที่เขาคาดว่าและคาดหวังเรานั้นเขาดีใจเขาได้ชีวิตใหม่เขาได้โอกาสใหม่ๆซึ่งเกิดขึ้นชีวิตเขาแล้วก็ทำให้ผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นได้เข้าใจ
ค่ะ
เราก็ต้องขอบคุณทางสื่อมวลชนแล้วก็เพจทุกเพจรวมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะท่านพลตำรวจเอกศิวรารังสีพรามนกุลเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะทำงานทุกท่านเลยนะครับที่ได้ มีความเป็นห่วงเป็นใยในสวัสดิภาพของประชาชนต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้จริงๆครับ
ณวันนี้คงไม่มีอิทธิพลใดหรือว่าอะไรที่จะมาแทรกแซงทำให้กระบวนการผิดไปจากเดิมถูกไหมคะ
เราไม่ห่วงนะครับเพราะว่าท่านรองศิวรารวมทั้งกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานต่างๆของรัฐตอนนี้บูรณาการหมดเราเชื่อว่าทางกองทัพบกเนี่ยท่านก็ดูและติดตามอย่างใกล้ชิดเพียงแต่ว่าไม่เป็นข่าวแค่นั้นเองนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ผู้ใช้ Facebook ทุกรายที่ได้ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกกล่าวในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเราหวังว่าคดีนี้จะเป็นคดีตัวอย่างที่จะเป็นอุทาหรณ์อย่าใช้ความรุนแรงต่อกันครับ นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆเราจริงๆวันนี้เรามีศาล เราเห็นว่าทางเพจ Ejan เนี่ยเป็นสื่อที่สะท้อนที่เกิดขึ้นในสังคมก็อยากให้ประชาชนเนี่ยดูช่องทางของเพจ Ejan ต้องขอบคุณจริงๆครับ
โอเคก็ติดตามพี่สงกรานต์ในการทำหน้าที่ในคดี
ครับ
อื่นๆต่อไปเนาะเห็นบอกมีอีก
ครับ
2-3 คดีที่กำลังช่วยอยู่ตอนนี้
ก็ รอหมดครับจากเคสน้องปอน
ค่ะ
ก็คุณแม่น้องปอนก็สบายใจไปแล้วเรื่องไขควง
ค่ะ
แล้วก็มาเคสของน้องจูนก็สบายใจเดี๋ยวรอเคสของน้องเน็ตไอดอลปอปาตากลม
อืม
เดี๋ยวจะเจอเขาวันนี้นะครับเดี๋ยวเราดูว่าเราจะ ช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้างแต่เราเชื่อว่าเรามีทางออกครับ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่สงกรานต์มากๆที่มาให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีน้องจูนนะคะขอบคุณพี่สงกรานต์มาก
ครับ ครับยินดีครับ ใช่ครับขอบคุณมากครับ นี่ขณะนี้วันนี้มีศาลนะครับเนี่ยก็เลยต้องมากันขอบคุณมากครับ
ๆขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ